คิดบ่ฝันว่าสิพ้อเนาะ
สองดอกแรกของปี ระโงกขาว ผึ้งอะไรวะ ขา
อุ้ย แพ็ค
แดงสี กำลังงาม
งามแฮง ผึ้งเขา
เขาหัวยอง เฮ้ย
ดอกใหญ่เลย
ดอกใหญ่เลย
ป๊าด มีดอกใหญ่ งามคักเนาะ โอ้ย คือดอกงามแท้
งามคัก
เหลือง แม่นค่ะ ดอกงาม เนาะ มันส่งหมามันส่งผัวเฮ็ด
ขาเขาใหญ่ดีเนาะ
ขาใหญ่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ เจอกันนะครับผมมื้อนี้ เจอกันกับเฮาสองคนที่เก่าเด้อครับ มื้อนี้ก็มากับบ่าวลานนอนนาเนาะ แล้วก็บ่าวฝน อีสานบ้านนาพาลุยครับผม เข้าป่าเก่าแล้วพี่น้อง อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเนาะ เป็นมื้อที่สองครับผม จ้ะ เดี๋ยวมาลุ้นกันมื้อนี้ เฮาสิหมานบ่พี่น้อง
มื้อนี้วันที่ 16
16 พฤษภา
67 จ้ะพี่น้อง
มื้อเลขออก <laughs> ผู้ใดสิหมานเนาะพี่น้อง เลขออกมื้อนี้ก็ให้มันหมานสู่ผู้สู่คนเด้อครับผม ผู้ใดมักเล่นหวยเนาะ ก็ให้มันหมานสู่คน ผู้ใดบ่มักเล่นก็
ให้โชคให้หมาน
ให้โชคให้หมานเด้อครับ ให้หมานแนวอื่นเนาะพี่น้อง
จ้า ไปพี่น้อง
ไปครับผม เฮาไปลุยกันครับ ลุยป่า
จ้า
เข้าป่าเฮ็ดนำกันพี่น้อง ไปเลยครับผม แดงสีเด้อครับผม ดอกกำลังงามๆเลย
ผึ้งเขา
เขาหัวยอง
บ่ยองได้ล่ะ
บ่ยอง โอ้ ผึ้งเขาไหม
ผึ้งเขา
ของแซ่บเด้อพี่น้องนี่
ดอกกำลังแกงเลย
ของแซ่บ บ่ออกเต็มพื้นที่เลยเนาะ แดงชี
อุ้ย แพ็ค
แดงสีกำลังงาม
งามแฮง อุ้ย ดอกกำลังบานเนาะ
เห็นบ่ผู้ตาหัว เห็นบ่หัวแดงจริงๆ เลย นี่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  พี่พี่พี่โอ้ กูรู้เลย
ดอกใหญ่เลย
บักใหญ่เลย
ป๊าด ดอกใหญ่ เดือน <laughs> โอ้โห
กำลังพอดี
งามคักเนาะ
เจอกันเป็นมื้อที่สองนะครับ อุบลราชธานี นี่ก็ ไป เออ อู้ ดอกนี้ข้างใน
ต้นนี้เป็นดอกใหญ่
ต้นนี้ดอกใหญ่
นี่คือดอกงามแท้
ดอกงามคัก
เหลือง ข้างใน ขาเหลืองหุ้ยอยู่ แกงแซ่บไปเด้อจ้ะพี่น้อง
เวลาต้มไปมันสิออกเหลืองๆ เนาะ
แม่นค่ะ ได้จูบหน่อย
ใช่ โอ้ หน่อยจะหัวเด้อ จะขาใหญ่
ขายาว
นี่ดิดอกนี้ นี่เป็นต้นไม้
ผึ้งแดงซีเด้อจ้ะ ขาเพิ่นยาวยาวเนาะ
ขายาว ผึ้งขาลายก็ออกเนาะ แต่ว่าบ่ขาหลายเนาะ ผึ้งขาลายที่เพิ่นสิออกขมน้อยๆ นะพี่น้อง ต้นนั้นก้อยแซ่บเด้อครับ
สามดอก งามๆ กำลังบานจ้ะ
กำลังบานเนาะ ผึ้งแดงซี
แดงซี
ส่วนนี้ก็สิมีแต่เห็ดตระกูลนี่แหละพี่น้อง
จ้ะ
บางทีอาจจะเจอเห็ดบดดินเนาะ เห็ดผึ้งขาวปลาปลาย
ส่วนมากสิเป็นเห็ดเผิ้ง
แม่น ส่วนมากเห็ดเผิ้ง
กำลังบานเนาะ
กำลังบาน เออ ก็ดอกบานมันเนาะ ดอกจุ่มๆ กับพอแน่กันเลยพี่น้อง แต่ส่วนมาก
เพิ่นกำลังบานเด้อค่ะนี่ อึดซ้ำนี่แหละแกงแซ่บเนาะ
ผึ้งขาลายเด้อครับผม ผึ้งขาลายมื้อนี้เขาสิออกขมน้อยๆ เด้อครับ ขมนิดๆ ก้อยแซ่บพี่น้องตัวนี้ นี่ครับ กระจร ยังจอเพิ่น
กิ้งกือแมงเจาะ
เจาะ
โอ้ ขานี่
จวนดอกนี้
โอ้ เพิ่นได้ดอกนี้
นี่ดอกนี้ เหยียบนี้ดิ เห็นบ่ นั่นแหละ เห็นบ่ อยู่ขา เฮ็ดขาขวา เห็นบ่นะ
สี
ขาซ้ายกับขาขวา อุ้ย หลายจังเลย
อุ้ย สามดอก
เก็บนี่ก่อน เก็บนี่ก่อน
ดอกกำลังงามอยู่
กำลังงามเลย
แกงแซ่บคือกันเด้อค่ะพี่น้อง แกงเห็ดรวมเลยเนาะ
เดียว
เห็ดผึ้งรวม พี่ นี่
หลาย
นี่
เก็บ
ขาใหญ่ดีค่ะ
พันธุ์ใหญ่เนาะ
แม่น บ้านเฮาเป็นดอกน้อยๆ
ดอกน้อยๆ ขาน้อยๆ
ทั้งที่เป็นดอกใหญ่นะคะ
มีหมู่บ่ มีดอกเดียว ผึ้งขจร ก็ออกเป็นหมู่ดีกันนี่ แต่ว่ากระบงกือจอเนาะ พี่เดียวพี่ พูด
มีขาไหม
ขายาว
เบิดแล้วนะ อุ้ย ดอกคือเห็ดผึ้งแดง ขาลายเนาะ
แม่น
ขายาวคือกันเลย
เจ้าป่าเจ้าเขาเอ้ย ลูกหลานมาหาอยู่หากินกะให้มันหมานเด้อ เดินทางก็ให้ปลอดภัย ไป เดินทางก็ให้ปลอดภัย เดินทางไกล ความเสี่ยงมีทุกนาทีพี่น้องเนาะ อ้าว เห็ดผึ้งหยัง
ผึ้งขจร
ผึ้งขจรบ่ หาเห็ดไก่มันหมาน เดินทางให้ปลอดภัย อย่าตื่นอย่าถ่วง
เห็ดบดดิน อุ้ย สีเดียวกันกับใบตองค่ะ
ที่เนี่ยบ่เห็น
แนมยาก เนี่ย
ก็เลยสิแนมเห็น
สีเดียวกันเลย
สีเดียวกันเลย กับใบตองกับใบไม้
เบิ่ง
ดอกเดียวเขารอ
กำลังผูเด้อจ้ะพี่น้อง
ถือหมองยามปอกคักๆ โอ้ย เป็น
ยามออกคักๆ นี่เป็นจุ่ม
เนี่ย เป็นหมู่ จนบ่อยากสิเก็บเอาลายๆ
หมู่เดียวเป็นกระตาขึ้นมา ผึ้งขจรเด้อพี่น้อง
ขาเขาใหญ่ดีเนาะ
ขาใหญ่ โอ้ย นี่เพิ่นขึ้นล่าตัว
ขึ้นล่า
นี่ได้อยู่
ขึ้นล่านี่กินบ่ได้เด้อครับ เพิ่นสิออกขม
โอ้ย จุ่มกันเลยสามดอก
ขึ้นล่าเพิ่นสิขม
สี่ เนี่ย จุ่มกันเลยค่ะนี่ มันก็ออกเป็นเวิ้งของเพิ่นคือกันเนาะ
เป็นเวิ้ง
ที่เก็บมานี่บ่ทันไปใส่
ชอบออกเป็นกลุ่มอยู่แล้ว
แม่น ออกเป็นหมู่
หน่อยเดียว
โอ้ อันนี้แล้วนี่
ฟอ
ฟอ
เฮ็ดหยัง ปาดดอกใหญ่แท้
บานผู้เวอร์เลย
บานผู้เวอร์ บานกระจุมอยู่นำกัน
แม่นค่ะ มีทั้งจูมมีทั้งบานเนาะ
มีคนเห็นเนาะ ก็ดอกพี่ว่ามา
คนก็หาจนว่าเพิ่นบ่เห็นเนาะ
บ่เชื่อเนาะ
ลบคนได้ดีค่ะ
ที่เขาย่างมาหันหน้าไปทางอื่นก็มี เฮ็ดออกอยู่ซ้ายหันหน้าไปขวา
ทางนี้ของงาม
กำลังงามเลย
อุ้ย
ขากะยาว
อุ้ย อุ้ย ขายาวคัก ผึ้งขจร
มีแต่ขจรหลายเนาะบัดนี้ ดอกหนึ่งเนี่ยไปก็เห็น เห็นบ่
ดอกมันดำ
ดู
ต้องนั่งซองต้องเห็นเพิ่น คันบ่บานก็บ่เห็นเพิ่นได้นี่เนาะ
เป็นไง
ผึ้งทางแห
ตัวนี้ก็มี
ดอกกำลังงามเลย ขมน้อยๆ ค่ะๆ
ขมน้อย
ก็จะติดขมนิดๆ
เรื่องความขมบ่มีอันใดสู้เห็ดเผิ้งยูคา
แม่นค่ะ
เรื่องขมอีหลี ที่ดี
แกงใส่กันเนาะ ใส่ มันก็ออกเป็นหมู่ดีที่สุด อยู่กันนี่ หูอย่างนั้น นี่ดอกหนึ่ง ดอกสอง
ได้บ่ เลย
เปื่อย
ผึ้งขจร
ข้างทาง ผึ้งดังแหตัว
แม่นบ่
แม่น
พี่ที่ดอก
ดอกงามๆ เลย ออกอยู่ข้างทาง พู้นดอกหนึ่งพู้น ออกเป็นหมู่
ออกนำทางเลย
หมดยัง
ผึ้งทางแหเด้อครับผม กำลังงามๆ ดอกน้อยๆ ก็มี
ผึ้งแดงซี่ ดอกกำลังงามเลย เพิ่นบ่โผล่นี่บ่เห็นเลยเนาะ
บ่โผล่บ่เห็นเลย
ใบตองเพิ่นหนา กำลังงามเลยจ้ะ ดอกกำลังพอแกง
บดดินเลย เสน่ห์
เห็นบ่
เป็นตะเกียบเนาะ บดดิน
แกงเป็นเห็ดรวม ใส่เห็ดเผิ้งนำเนาะ สดน้ำฮ้อนๆ
นี่ดอกหนึ่ง เหยียบข้างหลังอะไรวะ
ไหน
แก่ปะ
อุ้ย ดอกบักใหญ่ บ่แก่ บ่ทันอันนี้ดอก เอาได้อยู่ นี่ดอกหนึ่ง ผึ้งดังแหจ้ะ ออกเป็นหมู่เป็นกลุ่มดีขนาดนี้ ดอกนี้
ผึ้งอะไรวะ ขา งามคักพี่น้อง ผึ้งขจร ผึ้งแดงขาลายเด้อครับผม ผึ้งแดงขาลาย นี่ครับ ถ้าแดงซี่ดอกเพิ่นสิน้อยกว่านี้
ขาลาย
เย็บจนบาน
งาม มีคนหน่อย
จนบานไปเลย เห็น
ผึ้งขาลายเด้อจ้ะ ทางอุบลเพิ่นเอิ้นเห็ดผึ้งหวายเนาะ
แม่น
จ้ะ ทางบ้านสะจิมเอิ้นเห็ดผึ้งขาลาย
นิยมนำไปก้อยเด้อครับ เห็ดชนิดนี้
ก้อย
ใส่แกงก็ได้คือกันแหละ ส่วนมากใส่ก้อยนะ น่าจะเข้ากันดีกว่า
จะออกขมจักหน่อยเนาะ
ขมน้อย
ขมนิดๆ แต่คันแกงเป็นเห็ดรวมแซ่บ
ขมแต่บ่ได้ขมแฮง ขมแบบพอดีพองาม
นี่มันหลายดอก สี่ห้าดอก บ้านแล้วเนาะ
นี่ใหม่
โอ้ย ไม้หักทับ
ไม้หักทับ
บ่ได้ ได้แต่หัว ส่งหมานมา ส่งพ้อเห็ดหลายกว่าหมู่บ้าน
เห็ดหลายกว่า
มีได้ดอกหนึ่ง นี่
แนมบ่เห็น
ดอกบักใหญ่
แต่ดอกนี่ ข้างต้นไม้
อ้อม เกิดอ้อมไม่มีต้นไม้ ขาเพิ่นเปื่อย เปื่อยเลย
บดดิน
เห็ดหยัง
แม่นบ่
เห็ดบดดิน
ดอกใหญ่
ดอกใหญ่
นี่ โอ้ ห้อยถาดให้กินครับ
เห็ดบดดินเด้อจ้ะ กำลังงามเลยค่ะ แดงสี เห็ดข้างในดอกงามๆ กำลังตูม
ต้นนี้พอดี
กำลังพอกินเลย
บานแล้ว โอ้ แต่ว่าขาใหญ่ครับ
ดอกนี้นะ เอ้ย ขาโผล่ นี่แหละ ยำกรุบๆ เด้อค่ะ ขาเพิ่นนี่
เพิ่งยังเนาะ อันเนาะเดียว
เขาดง
เพิ่งเขาดงตัวนี้ไหมเนาะ เอา เพิ่งข้าวดง
แม่นอ่ะ
อุ้ย ละโงกสองดอก นี่
ขาว
โงกขาวสองดอก
โอ้ บ่คิดบ่ฝัน
คิดบ่ฝันว่าจะเจอเธอ
นี่ดอกหนึ่ง
เออ ดอก เจอละโงกเสย นี่ เก็บ เจอละโงกเสยเนาะ
คิดบ่ฝันว่าสิพ้อเนาะ
สองดอกแรกของปี ละโงกขาว
เอ้ย ได้สูนละเด้อจ้ะ
สูนละโงกจ่อย
ปีนี้ได้สูนละโงกแล้วสองดอก ก็มีแฮงแล้วเนาะ
มีแฮงแล้ว นอนหลับแล้วมื้อแลง พี่น้องครับ ได้เวลากลับนะครับผม เห็ดเฮากะถือว่าหมานเด้อครับมื้อนี้
มาเบิ่ง
ก็เตรียมตะกร้าเนี่ยทุกคนเนาะ
จ้ะ
ส่วนมากก็เป็นเห็ดเผิ้งนะครับ เห็ดเผิ้งก็มีเห็ดละโงกแกะมาสองดอกนะ มื้อนี้ก็ถือว่าได้แหละ
เป็นเห็ดรวมเนาะมื้อนี้
เป็นเห็ดรวมส่วนมาก
ส่วนมากเห็ดเผิ้ง เห็ดเผิ้งรวมหลาย
แม่นครับผม
จ้ะ ส่วนมากก็เห็ดบดดินนำค่ะ เห็ดเผิ้งด่างแห เห็ดเผิ้งขาลาย เห็ดเผิ้งแดงซี่เนาะ
แม่นครับ
จ้ะ เห็ดเผิ้งแดงขาลายก็มีค่ะ มื้อนี้ก็หมาน หมานกว่าเมื่อวานค่ะ ได้จนเต็มตาแล้วพี่น้อง มื้อนี้ก็ถือว่าเฮาก็โชคดีอยู่
<laughs>
กับรอ ไอ้ ถ้าพ้อกันคลิปหน้าพุ่นแหละค่ะเนาะ
ครับผม คลิปหน้า มื้อนี้เฮาก็สิเดินทางกลับบุรีรัมย์เนาะ
จ้า เดี๋ยว
คิดว่า
คิดว่า
มีโอกาสจักสิมาใหม่
จ้า
ครับผม เดี๋ยวมาอาศัยน้องๆใหม่เนาะ อาศัยบ่าวล้าน อาศัยนอนนำเพิ่น
จ้า
<laughs> นอนนำกินข้าวนำพร้อม
ยินดีต้อนรับค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันครับผม
ค่ะ เข้าป่าค่ะพี่น้อง
จ้า
เข้าป่าหาเห็ด กะม่วนนำกัน หมานนำกันจ้ะ เดี๋ยวพ้อกันคลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ก็ขอบคุณที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์เนาะค่ะ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮา สาวนุ่ง สาวเดือนค่ะพี่น้องจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ